เจ๊แมวทำอะไร เจ๊แมวจะมาลอย นี่ นี่ก็วันจันทร์เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสาน Official ครับวันนี้ อีกเช่นเคยครับพามาทำบุญครับพามาทำบุญที่ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับที่วัดดอนขนากครับผมดูซิว่าเรามากับใครบ้างนะครับ มาเรามากับใครบ้างเนี่ยครับ นี่ นี่ใช่นี่ใครครับต้องแรกเชิญยิ้มครับ
นี่ใคร
นี่ใครอ่ะใคร
ตกลงใคร
ยิงปัน น้องแมวจ้า มาไหว้พระก่อน ลอดโบสถ์ครับนี่ทางลงครับ โอ้ โอ้ ต้องคานนะ สาธุ โอ้เนี่ย ลอดโบสถ์ลอดโบสถ์ ทางร่วงครับ นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศในโบสถ์นะครับ กำลังลอดเข้ามาครับลอดเข้ามาครับลอดเข้ามา สาธุ จะแคบหน่อยครับ อ่ะทีนี้เราขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับสาวขึ้นมาแล้ว ลอดโบสถ์ครับ นี่ มาแล้วครับตรงนู้นมาแล้วครับไขข้อไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ ข้างหลังระวังข้างหลัง ไป ต่อครับ
ขาสั้นแค่นั้นจะให้ถ่ายยาวเลยเขาบอกว่าเขาบอกให้ถ่ายขายาวๆหน่อย
อะไรกันเนี่ย ถ่ายรูปอ่ะ โอ้
แล้วก็ตัวสั้นแค่นี้
ก็ก็มากระโปรงจะขายาวไหนนี่นี่นี่ขายขายขายยาว
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่าย
กำลังถ่ายรูปกันครับ
เอาขายาวนะ
ครับ ทางนี้ก็มีโชคลาภ
เอาขายาวๆนะ
แม่ตะเคียนนะครับทางนี้แม่ตะเคียน สาธุนี่แม่ตะเคียน นี่ <laughs> ถ่ายรูปนี่ นี่เป็นไง ดูตากล้องกัน นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในไปเรื่อยครับ
นี่ดูของใหม่นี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 ่
นี
สามหมื่นก่ว่าครับ
นี่
นี่นี่นี่ครับ
นี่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 
นี่ฮะ
ซูมด้วย
นี่เปียแชร์มา
เจ็บ
ผมไม่ได้ถูกหวยเลยเปียแชร์มา
ดีแล้วนะเนี่ย โดนใช่เลยมั้ย
เอียเล็บทิ่มกู
นี่ครับผม
ดูดูเดี๋ยวดูหนูมาดูดิ
เป็นอะไรครับเนี่ย
เขาใช้เล็บทิ่มหัวดิฮะ หลอกหนังถลอกเลย เล่นถลอกเลย
รถรถ รถมาแล้ว นี่นะครับครับทางเข้านะครับ ทางเข้าทางเข้าทางเข้า ต้องผ่านใน ฟักทอง ต้องผ่านฟักทองไปก่อน
เอาเลยเอาเลย
นี่
ก่อนจะเจอผู้สวยข้างในนี่เลยครับต้องรอด
นี่ครับ ต้องเข้าฟักทองนะครับ
ทองไปก่อนฮะ
จะเข้าไปข้างในครับเชิญครับ
โอ้โห
โอ้โหร่มเย็น นี่เข้ามาข้างในแล้ว นี่บรรยากาศข้างในฟักทอง เป็นรูปภาพ นี่สวยงามครับสวยงาม ถ่ายอีกแล้วครับท่าน ถ่ายรูปอีกแล้วครับ อันนี้ครับ ข้างนอกเราจะผ่าน นี่ครับเราออกแล้วครับ เราจะออกไปข้างนอก นี่ถ่ายอีกแล้วครับท่าน กว่าจะออกได้ ครับมันมืดนะครับ
ถ่ายถ่ายมืดอ่ะ
นี่ครับ
มืดอ่ะ
เราข้ามมาแล้วฟักทอง ยักษ์นะครับ โอเคครับบรรยากาศ
ไปได้ปะ เข้าดูด้านในครับมีทั้งพระนอน
ฮะ
พระนอนนะครับมีมีมีนาคาเฝ้า
พระ พระตื่น พระตื่นแล้วก็มี
ยังไม่ตื่นครับตอนนี้นอนอยู่ครับท่านบรรทมอยู่
วัดดอนขนากนะครับ
พระดอนขนาด
ไปจากเช้า
มันมีที่
เย็นดีครับ
วัดดอนขนาด นะครับผม
นี่บรรยากาศ ห้าเก้าจริงๆด้วย เดินมาห้าเก้าก็ถ่ายที <laughs> ครับลอดถ้ำลงแพแลมังกรไหว้พระนอนวัดดอนขนากครับ สวยงาม ตอนนี้เป็นจุด ถวายสังฆทานครับ นะฮะ นี่จะไป ไหว้ปู่ย่า นะครับ นี่ครับเข้ามาอีกแล้วไป
ไม่เห็นเลยหนู
ไหว้ปู่ย่าก่อนครับ
ย้อนเหรอ
นะ ไปปู่ย่าก่อนครับตอนนี้ครับ นี่พญานาค ปู่ย่าพญานาคสวยไหมครับ สาธุด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปเอา พานดอกไม้ก่อน นะไปดูครับ นี่เรามา ดอกไม้ธูปเทียนพานพุ่ม ถวาย ปู่ฤาษีย่าปทุมมา สวยๆครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ฤาษีทองก็มี พญาคู่ นี่ฮะ พญานาคคู่ก็มีครับ สีนี้นะ ฟ้าสวยสดใส นะ ฟ้าครับ
บุญญาบารมีแห่งนาคเจ้านาคสิบเอ็ดองค์เจ้านอนเจ้า บา
มองไหนมองไหนมองไหนอ่า จ้าสวยงามมาก ไป
แล้วถ่ายไปถ่ายไป
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทูบอันหนึ่งหนูทูบอันหนูทูบอ่ะ
จุดเทียนครับ จุดแล้วป่ะ จุดแล้วจุดไฟ เยอะมากครับสวยครับสวย สาธุ เจ๊แมวทำอะไร <laughs> เจ๊แมวจะมาลอย เทียนครับ ดอกบัวลอยน้ำ จ้ะ วันจันทร์ นี่ นี่ก็วันจันทร์เหมือนกันนะครับ <laughs> ไปลอยสาธุ นี่ไง ไอ้นะ ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย จะเล็ดจันไรลอยไปกับน้ำมีแต่เงินแต่ทองร่ำรวยครับ สาธุสาธุ ลอยเทียนครับนี่วันจันทร์คู่กัน
ลอยวันที่ไหน วันพระโอ้เยี่ยมเลย
วันจันทร์ ไปดูธูปครับไป อันนี้มันรองเท้าหรือว่าเรือดำน้ำประยุทธ์ ได้ยัง
เจ็ด ยังไม่ได้เลย
ได้ดอกกัน นี่บ่
หนึ่งเจ็ด
มาแล้วหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดไหมว่านะ
เจ็ดหรือสามวะ
อ้าวหนูทายเจ็ด
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นหนึ่งเจ็ดมาแล้ว สาธุใครเห็นคลิปนี้ครับลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เออ เดี๋ยวเราจะพาเข้าถ้ำนะครับ เราไหว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าถ้ำนะครับ นะเข้าถ้ำเข้าถ้ำ ทางเข้าถ้ำ
ด้านในเหรอ
นั่งในครับ
ไปดูซูเปอร์แมนเหรอ
เอามาไม่ใช่ ไปดูไอ้ตัวการ์ตูนนั่น
ตัวต้นนี่เหรอ
สไปเดอร์แมน นะครับ มีทางเข้าครับทางเข้า
ทางเข้าเออสวยก็ต้องถ่ายรูป
เราจะเข้า เข้าถ้ำครับ
เออ
ออกโอ้โหโดนไล่แล้วครับออก <laughs> นี่อย่างวะ เออ ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
โอ้สวยงามมาก
มา ทางเข้าครับ นี่ทางเข้าทางเข้า
ทางเข้า ลบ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 
ทำไม
ลบลบ
เรา
ลบลบลบ
ลบ ลบทำไม
ลบทางจะเข้า
ลบทางเข้า <laughs> คนจะเข้าด้วยแหละ นี่ครับดูตากล้องครับ
ก็พูดไปบอกทางเข้า ถ้าทางจะเข้าก็ต้องหลบไปสิ
อ๋อให้คนเข้าก่อน
เออทางเข้าต้องหลบไป
นี่ครับเข้าไป เอาเลยเข้าเลย คนเข้าเลย
เอาไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนทำไม
เดี๋ยวผมไปที่หลัง
<laughs> ไม่ต่างกัน
เอาตุ้มมุกเอาตุ้มมุกฮะ
นะครับ
เดี๋ยวมีห้องน้ำไหมเนี่ย
มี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 คาเฟ่อยู่
ห้องน้ำหมดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดินไปทางไหนเห็นไหมหน้าห้องน้ำ ห้องน้ำก่อน
ยืนตรงนี้แหละ
นี่มันสวย นี่ครับถ่ายรูปทางเข้าครับ มันเป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวรออีกคนเข้าห้องน้ำอยู่ นี่ครับ <laughs>
ว่าอะไร คนโบแอนค่าซื้อดีเลย
เออนี่ไง
เขาไม่ได้ขาย
เป็นออกออกภาพเคลื่อนไหวไง เข้านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ร้อนไม่ใช่เย็น
ข้างในมีแอร์
<laughs> นี่
แอร์กี่เหรอ
แอร์ธรรมชาติ <laughs> แอร์ธรรมชาติครับข้างในครับ
โอ้สวยงาม
นะครับมันสวยสวยสวยถ้ำ เอามาในถ้ำครับ
เฮ้ยทำไมลงได้อะ
ลงไม่ได้ครับ
แต่พี่ก็จะลงไปก็ต้องมี ที่ต้องมีคนที่จะลงไปได้
ไม่ได้ลง นี่ครับสวยนะครับ อยู่ข้างบน อืม มาดูคุ้มทรัพย์ดูคุ้มทรัพย์ มีทองเต็มเลย แก้ว เสียงน้ำไหล นะครับ หาอะไรครับ ถ่ายรูปได้ยังครับ มาดูขุมทรัพย์ก่อน ขุมทรัพย์ พญานาคนะครับ อีกสองคนยังไม่ได้เข้าถ้ำแกะรอดไปแล้วไปเราออกถ้ำกัน นี่ครับมาเจอกันตรงนี้เลยฮะ โอ้โหน้ำพุ น้ำพุน้ำพุทางออกจากถ้ำนะครับ อ้าวแล้วสองสาวอยู่ตรงนี้ไม่เข้าถ้ำอ่ะ ทางออก มาแล้วมาแล้ว ขอระฆังให้ดังกังวานหน่อย นี่ สาธุ เราออกจากถ้ำมาแล้วเรามาดูธูปที่เราจุดไว้
ธูปเราจุดไว้
ครับว่าจะออกตัวอะไร
อะไรใช่ไหม
มาดูเลยไปดูเลยไปดูเลยพาไปดูเลย
ไปดูเลย ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนี้
อ่า หวยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
หวยเหรอ
หวยเนี่ยหนึ่งเจ็ด
โอ้โหเดี๋ยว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 
เก้า สวยไหมครับหนึ่งเจ็ดเก้า
เดี๋ยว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 จะมีมุกหวยให้ดูฮะ
หนึ่งเจ็ดเก้าเฮ้ย เฮ้ย สวยแล้ว
เดี๋ยวนะ
สาวสวยเข้าไปก่อนแล้ว
นี่พี่หัวเราะอะไรก็บอกเล่นอะไรกันนะ
ดูเสือ
เออนะฮะ ครับถ่ายพี่หน่อยออกรายการช่องใจเกื้องลุยสานยูทูบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกดเบิ้งกันแหละ
หันหน้ากดเบื้องหน้าใจเกื้องลุยสานก็ไปดูครับ
เห็นตะลังไวๆอยู่
ช่องยูทูบคนติดตามประมาณคนรักประมาณเอ่อคนรักประมาณไอ้คน คนรักประมาณอะไรล้านคนเหรอมีล้านคน
ล้านคน ครับ
ก็เกลียดประมาณสองล้านกว่าคนฮะ
ก็ว่าไปเนาะเจ้าเนาะ
เออ
นี่ครับสวยๆมีเสือด้วยนะครับ
เฮ้ย
เขารู้จักกันไหมน่ะ
ไม่รู้ฮะทักเขาอย่างนั้นแหละ
นี่ครับออกมาแล้วครับ
เขาจะออกงูมันมือ
เดี๋ยวฝาก อี พี หน้าครับว่าเราจะพาไปไหนกันดีนะครับอุ้ยตกใจ เฮ้ยพวกอย่างนี้มันก็ห้องคือแหละ
มันมองมันเหมือนชิบหายเลยหมาที่อะไรพันไหนวะ
อ่าครับ อี พี หน้าเราจะพาไปไหนครับฝากกดติดตาม
อีพีหน้าเลยครับ
ฝากติดตามด้วย
ใน อีพีหน้าพบกับเราแน่นอนครับ
ที่ไหนครับ
กูยังไม่กูยังไม่รู้เหมือนกันกูไม่ได้เตรียมการ
เดี๋ยวแค่นี้วันนี้เราลาไปก่อนแค่นี้นะครับ
ลาไปก่อน
อี พี เที่ยว
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
ทำบุญวัดเออเอ้า
อ๋อ เขาบอกว่านี่การลา
ยังไม่หยุดอีก
อ่ะอันนี้การมาวัดเขาบอกว่าการลาครั้งนี้เนี่ยเป็นลาที่แบบของใจเกื้องลุยสานหรือหรือคิดไปกระวน
ครับ
Channel นะฮะ ทำบุญทั้งทีมันเพิ่มความดีให้กับชีวิต
channel ไหนล่ะ
เอาเอาคำก่อนคำก่อนเนี่ยใจ Channel ก็ใจเกื้องลุยสานเนี่ย
อะไรนะ ใจเกิ้ง
เออ
Official
เอาไปเชื่อเอาแค่นี้ ทำบุญทั้งทีมันเพิ่มความดีให้กับชีวิต
ครับ
เพิ่มความคิดเพิ่มปัญญาเพิ่มราศี
เอาอีก
เพิ่มทุกสิ่งเพิ่มทุกอย่างในทางที่ดี
เอาอีก
สมศักดิ์ศรีที่ทำบุญวันนี้ขอให้รวยเป็นพันๆล้านเลย
สาธุ
โอเคไหม
จะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ แมว
เห็นไหม